นิยายเสียงเรื่อง ลวงรัก EP ที่หนึ่ง ยายของประกุดแต่ง ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดนะครับด้วยนะคะ สามารถโดเนทสนับสนุนช่องของคุณยาย ได้ที่เลขบัญชีที่คุณยายให้ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่ต่อจากนายเอกสอง มาดูสิว่าความรักของหนุ่มๆจะเป็นยังไง ไปรับฟังกันเลยค่ะ ที่บ้านพักของริว ริวอยู่กับน้องชายเขาสองคน เรดบอกกับพี่ชายว่า พอได้แล้วมั้งพี่ริว นี่ให้กินแต่เค้ก กินแต่อะไรก็ไม่รู้ หน้าผมนะบวมไปหมดแล้วเนี่ย น้ำหนักขึ้นตั้งสองโล อะไรของพี่กัน ไหนบอกว่าจะไปเอาคืนเขา นี่ดูสิ วันไหนว่าง ก็ให้ผมไปรับแต่เค้กรับแต่เค้กอยู่นั่นแหละ แล้วยังมาบังคับให้ผมกินด้วย ริว อ่านหนังสืออยู่ หันขึ้นมามองน้องชาย นายจะบ่นอะไรกันนะกันหนา นี่ ฉันอะเคยให้นายไปเปล่าๆหรือเปล่าล่ะ ค่าจ้างก็มีให้ เรดเลยบอก แล้วมันอะไรของพี่กัน นี่ ถ้าพี่จะเอาคืนยังไงก็หาวิธีไปสิ ทำไมต้องมาลำบากผม ริวเลยบอก แล้วแก ได้ไปรู้จักกับลมหนาวหรือเปล่า ทำความคุ้นเคยกันไว้หรือเปล่าล่ะ เรดเลยบอก อย่าบอกนะว่าพี่คิดอะไรชั่วๆอีก อย่างที่จะให้ผมไปตีสนิทกับนายลมหนาวนั่น แล้วไปแกล้งจีบเหรอ นี่พี่อ่านนิยายมากเกินไปหรือเปล่า นี่มันชีวิตจริงนะ คนเราไม่ใช่จะปิ๊งรักกันง่ายขนาดนั้น ริวเลยบอก นี่นายลมหนาวนั่นน่ะ ก็ดูดีนะ น่ารักเรียบร้อยอ่อนหวานแบบนั้น เอาอกเอาใจเก่ง นายไม่คิดจะชอบบ้างหรอ ริวถามน้องชาย เรสส่ายหน้า ใครจะชอบก็ชอบไป แบบนั้นไม่ใช่สเปคของผม ผมชอบแบบที่ร้อนแรงมากกว่าที่นุ่มนิ่ม นี่ ถ้าพี่ไม่คิดจะทำอะไรอ่ะ ก็ปล่อยผมไปเถอะ เอ๊ะ เรดจะเอาอยู่หรือเปล่าเงินน่ะ เรดเลยบอก ก็อยากได้เหมือนกัน ทุกทีพี่ก็ให้เงินผมใช้ตลอดนี่ ก็ใช่ พี่ให้เงินนายใช้มาตลอด แล้วให้เยอะด้วย พี่แค่ขอให้นายช่วยแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ ก็แค่ไปรับของให้พี่ ทำความรู้จัก แอบตีสนิทกับลมหนาว หยอดคำหวานนิดๆหน่อยๆ แค่นี้นายทำไม่ได้เหรอ พี่ริว พี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าทำแบบนี้อ่ะมันทำร้ายจิตใจคนอื่น อีกอย่างลมหนาวเขาก็เป็นคนดีนะพี่ เขาก็ไม่ได้เป็นแฟนอะไรกับนายตุลอะไรนั่นสักหน่อย พี่จะเจ็บแค้นเขาทำไม พี่ไม่ได้เจ็บแค้นลมหนาว พี่รู้ลมหนาวเป็นคนดี แต่นาย แต่นายก็ดูสิ ว่าที่พี่เป็นแบบนี้เพราะใคร เพราะนายตุลนั้นไม่ใช่หรอ มันคิดมาหลอกลวงพี่ พี่ก็อยากเอาคืนเหมือนกัน ในเมื่อมันชอบลมหนาวมากนัก นายก็ไปแย่งลมหนาว ก็แค่นั้นเอง เลิกคิดไปเลยพี่ น่ารำคาญจริงๆเลย ผมมีนัดกับเพื่อน ผมไปก่อนละ เอเรส วันนี้ต้องไปร้านลมหนาวนี่ ไปเอาของให้พี่ พี่ว่างพี่ก็ไปเองละกัน ให้ผมไปอาทิตย์หนึ่งตั้งหลายรอบ นี่ ไม่เอาแล้วนะ แล้วเรดก็เดินจากไป ริวก็หัวเสีย ไอ้น้องบ้านี่ ใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้เลยจริงๆ เออ ไปเองก็ได้ วันนี้ก็วันหยุดซะด้วย จุนและพี่นาทีก็ไม่อยู่ ต้องขับรถไปเองแล้วล่ะ เอาเถอะมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ทำให้มันสุดๆไปเลยละกัน ริวขับรถไปที่ร้านของลมหนาว ขับมาตั้งชั่วโมงกว่า ร้อนก็ร้อนจะแย่ ยังจะต้องมาปั้นหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอีก ริวหงุดหงิดในใจ พอเขาลงจากรถ เขาก็ทำหน้าเป็นมิตรต่อทุกคน อาการวีนเหวี่ยงที่อยู่ในรถก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้เขาเป็นดาราขาขึ้น มีละครให้เล่นมากมาย แถมทั้งงานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์ก็รุม นายตุลอยากให้เขาดับจะตาย แต่เสียใจด้วย คนดวงดีวาสนาดีก็แบบนี้แหละ มารมาผจญก็ยังรุ่งได้เลย ริวเดินเข้าไปในร้าน ลมหนาวเห็นริวมา ก็ยิ้มต้อนรับ พี่ริวมาแล้วเหรอครับ อ้าวแล้ววันนี้เรดไม่มาด้วยเหรอ ริวส่ายหน้า วันนี้เรดมานัดกับเพื่อนน่ะ ทำไมเหรอ อยากให้เรดมา ไม่อยากให้พี่มาหรือไง ริวพูดกับลมหนาว ลมหนาวยิ้มและตอบ ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็เห็นเรดมาบ่อย วันนี้ไม่เห็นก็เลยแปลกๆ นี่ผมเตรียมไว้แล้ว พี่จะรับกลับบ้านหรือว่านั่งทานที่นี่ ริวเลยบอก พี่ขับรถมาตั้งไกล พี่ขอนั่งพักสักหน่อยแล้วกัน ที่นี่แอร์ก็เย็นบรรยากาศก็ดี เดี๋ยวขอกาแฟแก้วหนึ่งด้วยนะ แล้วเค้กชิ้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนั้น ลมหนาวรีบไปจัดของให้ริว แล้วเขาก็มานั่งคุยกับริว ช่วงนี้งานยุ่งเหรอครับ เห็นเรดบอกว่าพี่ไม่ค่อยว่างเลย ริวพยักหน้า ก็ใช่นะสิ งานเยอะมากช่วงนี้ ดูสิ ขนาดพี่กินเค้กร้านลมหนาวบ่อยๆ พี่ยังผอมลงเลย พี่ริวต้องพักผ่อนเยอะๆนะ แล้วทานข้าวมาหรือยัง เดี๋ยวลมหนาวไปทำมาให้ ริวเลยบอกไม่เป็นไรหรอก กินแค่เค้กก็อิ่มแล้วล่ะ ไม่ได้สิครับ ต้องกินข้าวด้วย ต้องกินข้าวให้ตรงเวลาสามมื้อด้วยนะ ริวเลยบอก ลมหนาวนี่ดีจริงๆเลยนะ ช่างเอาอกเอาใจ แบบนี้สินะ พี่ตุลน่ะ เขาถึงมาหาลมหนาวบ่อยๆ ลมหนาวยิ้มแล้วบอก ลมหนาวกับพี่ตุลน่ะ เป็นแค่พี่น้องกันครับ เราสนิทกัน พี่ตุลเขาอยากเรียนทำอาหารแล้วก็เบเกอรี่ ลมหนาวก็แค่ช่วยสอน พี่ริวอย่าเข้าใจผิดนะ ริวเลยบอก พี่จะเข้าใจอะไรผิด พี่ไม่ได้คิดมากอะไรสักหน่อย พี่ก็เห็นว่า ลมหนาวกับพี่ตุลก็เหมาะสมกันดีนะ พี่ตุลน่ะก็เอาอกเอาใจลมหนาวตลอดนี่ ลมหนาวบอก คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ลมหนาวไม่ได้ชอบพี่ตุล งั้นเหรอ อืม งั้นพี่ไม่ถามเรื่องส่วนตัวแล้ว มันจะถือว่าเป็นการละลาบละล้วงเกินไป แล้วลมหนาวจะทำอะไรให้พี่ล่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ ขอข้าวผัดสักจานก็พอ พี่กินง่ายอยู่ง่ายน่ะ ลมหนาวยิ้ม แล้วเขาไปทำข้าวผัดออกมาให้ริว ริวนั่งกินไปชมไป ฝีมือทำกับข้าว ทำขนม ลมหนาวนี่เป็นหนึ่งเลยนะเนี่ย ถ้าใครได้ไปเป็นแฟน แบบนี้คงน่าอิจฉาน่าดู ลมหนาวยิ้มแล้วบอก พี่ริวก็อวยเกินไป งั้นทานเยอะๆนะครับ ถ้าวันไหนพี่ริวว่างไม่ได้ไปไหน ก็มานั่งเล่นที่ร้านก็ได้ อืม แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน จะได้มีคนนั่งคุยด้วย พอพักทีไร พวก จุนแล้วก็พี่นาที เขาก็อยากมีเวลาส่วนตัว เรดอ่ะ ก็ติดเพื่อน ไม่ค่อยได้อยู่กับพี่ พี่อยู่บ้านคนเดียวก็เหงา ไม่รู้จะคุยกับใคร แย่จังเลยนะ ถ้าต้องมารบกวนลมหนาวบ่อยๆ ลมหนาวเลยบอก ไม่ได้รบกวนหรอกครับ ดีซะอีก ผมจะได้มีเพื่อนด้วย ดูสิ พอพี่ริวมานั่งที่ร้าน ลูกค้าก็มากันเต็มเลย พี่มารบกวนนายหรือเปล่า นายจะไปทำงานก่อนก็ได้นะ ลมหนาวส่ายหน้า ไม่เป็นไรครับ พนักงานที่ร้านยังพอ ลมหนาว ทำงานทำเค้กไว้หมดแล้ว นั่งคุยเป็นเพื่อนที่พี่ริวดีกว่า พี่ริวอุตส่าห์มานั่งที่ร้านทั้งที หรือว่าเบื่อลมหนาวซะแล้ว ริวส่ายหน้าจะเบื่อได้ยังไง พี่มาก็อยากคุยกับลมหนาวนั่นแหละ แล้วเราชอบทำแต่เค้กเหรอ ว่างๆชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเปล่าล่ะ ลมหนาวส่ายหน้า ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ ลมหนาวทำแต่งานอยู่ที่ร้านไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ริวเลยบอก เดี๋ยวครั้งหน้า พี่ได้หยุดหลายวัน ไปเที่ยวทะเลกันไหมล่ะ เดี๋ยวลองชวนเพื่อนๆด้วย ก็ดีเหมือนกันนะครับ ลมหนาวไม่ได้ไปตั้งนานแล้ว ดีเลย จะได้ไปพักผ่อน เออ นี่ก็สายมากแล้ว พี่กลับก่อนดีกว่า ลมหนาวจะได้ทำงานต่อ จะกลับแล้วเหรอครับ ลมหนาวทำหน้าหงอยๆ ก็ใช่นะสิ พี่อ่ะไม่อยากอยู่เกะกะนานหรอก เดี๋ยวลมหนาวจะอึดอัด ไม่อึดอัดหรอกครับ ถ้าอย่างนั้นลมหนาวไปห่อเค้กให้นะ ได้ เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้ พอลมหนาวไปเอาเค้กมาให้ เขาก็เดินไปส่งริวที่รถ ขับรถดีๆนะคะพี่ริว ริวเลยบอก ขอบใจมากนะที่มาส่ง ส่งแค่นี้แหละ ไปดูแลร้านเถอะ ลูกค้าเต็มแล้ว เดี๋ยววันหลังถ้าพี่ว่าง พี่จะมาเยี่ยมใหม่ละกัน แล้วริวก็ขับรถกลับบ้าน ริวก็คิดมาตลอดทาง ลมหนาวก็น่ารักดี แต่ที่เขาไม่ชอบ ก็คือว่าตุลชอบลมหนาว ถ้าตุลชอบลมหนาวขนาดนั้น ทำไมต้องไปหลอกคนอื่น แล้วก็มาหลอกเขาด้วย แบบนี้มันไม่แฟร์เลย ถ้าอยากจะให้ทำงานให้ ก็แค่พูดตกลงกันดีๆก็ได้ เรื่องเงินเรื่องทองนะมันตกลงได้อยู่ แต่เรื่องความรู้สึกนี่สิ มาหลอกกันแบบนี้ หลอกใช้ให้ทำงานให้ ถึงยังไงก็ต้องเอาคืนตุลให้ได้ ถึงแม้ลมหนาวจะนิสัยดี แล้วยังไงล่ะ ก็เป็นแค่หมากในเกมของเขาเท่านั้น ริวคิดในใจ หลังจากวันนั้น ริวก็พยายามให้เรดไปตีสนิทกับลมหนาว และให้พยายามจีบ เรดก็บ่นเรื่อย อะไรกันพี่ เสียเวลาผมมากเลยเนี่ย ผมก็นัดกับเพื่อนไว้ อะไรก็ให้ไปแต่ร้านเค้กร้านเค้ก เพื่อนผมล้อจนผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว จากเมื่อก่อนเที่ยวผับ ตอนนี้ไปแต่ร้านเบเกอรี่ อย่าบ่นหนักเลยนะ ฉันเคยใช้นายเปล่าๆหรือเปล่า จะเอาไหมเนี่ยเงิน เรดหยิบเงิน เงินก็อยากได้ แต่งานไม่อยากทำนี่สิ นายไม่มีสิทธิ์เลือก รับเงินไปแล้วก็ต้องทำงาน แล้วก็ทำให้มันก้าวหน้าด้วยล่ะ ไม่ใช่ทำแบบค้างๆคาๆ แล้วเมื่อไหร่ นายจะจีบสำเร็จล่ะ พี่ก็รออยู่นี่ ทำไมพี่ริวไม่จีบซะเองล่ะ ริวเลยบอก มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พี่อะไม่ได้คารมคมคายเหมือนนายนี่ นายน่ะมันคาสโนวาตัวพ่อ จีบแป๊บเดียวก็ติดแล้ว แค่จีบติด นายจะคบไม่คบ ก็เรื่องของนายสิ ต่อไปพี่ก็ไม่ได้บังคับ ช่วยพี่แค่นี้ไม่ได้หรอ ถ้าสำเร็จ พี่อะมีโบนัสก้อนโตให้ด้วยนะ หรือว่าอยากได้รถใหม่สักคันล่ะ เรดอยากได้อะไร บอกพี่มาเลยนะ พี่อะให้เรดได้ ขอแค่เรดอะจีบลมหนาวสำเร็จก็พอ เรดนั่งคิดในใจ เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง ทำไมจะทำไม่ได้ หลังจากวันนั้น เรดก็ไปหาลมหนาวแทบทุกวัน รุกหนักขึ้น ไปบางทีก็เจอตุลที่อยู่ด้วย แต่เขาไม่สนใจหรอก ทำไมล่ะ ดูเขาสิ เป็นหนุ่มหล่อหนุ่มฮอต เท่ออกซะขนาดนี้ ในตุลนั่นน่ะ ก็ดูดีอยู่หรอก แต่ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ ลมหนาวที่สอนตุลทำกับข้าวเสร็จ เขาก็เดินออกมา เอาเรด วันนี้รับอะไรดี เรดบอกว่าเอาเหมือนเดิม เขาชอบกินชาเขียว แล้วก็เค้กชาเขียวมาก เขาก็นั่งรอ เขาเลยถามลมหนาว วันนี้พี่ตุลมาทำอะไรหรอลมหนาว อ๋อ พอดี มาเรียนทำกับข้าวน่ะ นี่ลมหนาวสอนทำกับข้าวด้วยหรอ นึกว่าสอนแค่ทำพวกเบเกอรี่ซะอีก เราพอทำได้น่ะ เราก็ช่วยสอนไป นายจะลองชิมไหม วันนี้เราทำแกงเขียวหวาน กินกับขนมจีนอร่อยมากเลยนะ เรดเลยบอก แกงเขียวหวาน เราก็พอกินได้อยู่นะ นายทำไว้เยอะหรอ ถ้าอย่างนั้นเราขอชิมหน่อยได้ไหมล่ะ แต่เราอยากชิมที่นายทำนะ ไม่ได้อยากชิมที่พี่ตุลทำ ลมหนาวยิ้มแล้วบอก ได้สิ เดี๋ยวเราฝากไปให้พี่ริวด้วยนะ พี่ริวเหรอ เขาคงไม่ชอบอะไรที่มีกะทิ แล้วก็พวกคอเลสเตอรอลสูงอะไรแบบนี้หรอกนะ เขาน่ะรักษาหุ่นจะตาย ลมหนาวทำหน้าหงอย อย่างนั้นเหรอ แต่ไม่เป็นไร นายอยากฝากก็ฝากมาสิ เรารับฝากได้อยู่แล้ว ลมหนาวยิ้ม แล้วเขาก็ไปเอาของมาให้เรดลองชิมดู พร้อมทั้งแพ็คแกงเขียวหวานไปฝากให้ริวด้วย